แต่ถ้าไม้กวาดเหลือแปลว่าโยมมาไม่ถึงฝั่ง เออ อยากให้โยมมาเยอะๆเพราะว่าจะได้วัดอรุณจะมี จะมีงานใหญ่ งาน งานหลวงใช่ไหมอาจารย์วันที่ยี่สิบสี่ งานของ ราชการรัชกาลที่สอง จัดวันที่ยี่สิบสี่นี้ เราก็จะได้ทำความสะอาด สายมู สายมูในการมูเนี่ยมูโดยการ ไม่ต้องไปกราบไหว้ที่ไหนเลย มาทำความสะอาดเนี่ยสายมูเนี่ย จะได้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์หายเสนียดหายจันไรหายไปทันทีพวกเนี้ย มาทำความสะอาด พื้นโบราณสถานหรือว่าพื้นพระปรางแลนด์มาร์คของประเทศไทยก็คือพระปรางวัดอรุณราชวราราม ใครมากรุงเทพ ไม่เห็นพระปรางแปลว่ามาไม่ถึงกรุงเทพมหานคร ดังนั้นแล้วเราทุกคนทุกท่านที่มาทำความสะอาดในโครงการเรารักพระปราง
นี่น้ำน้ำลำไยนะคะหยิบได้เลยค่ะ หยิบก่อนเลย
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่สร้างคน คนที่รักในคุณงามความดี
อ่าญาติโยมญาติโยมไอศครีมข้างหลังนะโยมนะไอศครีมที่รถอยู่รถเนี่ยเอาได้เลยนะ อาสาธุไอศครีมหน่อยแล้วสาธุ ไอศครีมของคุณเบสไอของพระของพระเบสอ่านะพระใหม่ รับไอศครีมไปทานด้วยนะขออนุโมทนาพระเบสพระอะไรก็อาร์ตี้อาร์ตี้ อาร์ตี้ไอศครีมวันนี้สาธุสาธุ เดี๋ยวพอญาติโยม รับประทานกันมีแรงแล้วนะอาตมาภาพคุยกับพระครูโจว่า จะแบ่งจะแบ่งสายเหมือนครั้งที่แล้วนะโยมเป็นสามสายนะสายหน้ายักษ์ ไปทางโน้นนะยักษ์วัดแจ้ง สายสายกองทัพเรือไปกับอาตมาเหมือนเดิมฝั่งนี้ ส่วนสายหน้าวัดถนนก็เดี๋ยวจะมีพระอาจารย์พระอาจารย์โจ้จะแบ่งไปเป็นสามสายนะโยมนะ ส่วนเข้าพระปางเหมือนเดิมพระปางต้องเข้าเวลาเท่าไหร่
หนึ่งทุ่ม
อ่าหลังจาก สิบแปดสามสิบ ไปแล้วเพราะอะไรถึงให้ สิบแปดสามสิบ เพราะว่า ให้นักท่องเที่ยวออกไปก่อน
มามาอันนี้ก็แจกแจกน้ำแล้วนะคะ
นะนักท่องเที่ยวเยอะ
น้ำลำไย
เข้าไปไม่ได้ต้องให้นักท่องเที่ยวออกไปก่อนถึงเข้าไปได้ต้อง สิบแปดสามสิบ ไปก่อนโปรดเข้าใจตรงกันด้วยนะสาธุแต่รอบรอบนอกนี่เดี๋ยวพระอาจารย์พระครูโจ้ พระครูแบ่ง
ก็รู้ว่าเป็นรถนี่ใช่ไหม
อันนี้รถไอติมนะคะ
ทั้งคันเลยใช่ไหม อ๋อ
ไอติม
สาธุ ติ๋มอินดี้ ติมอินดี้โอ้นึกว่าติ๋มขออภัยที่เติม
ติม <laughs> ติมติม
วรรณยุกต์ให้
ติมอินดี้
ติมอินดี้สี่ร้อยแท่งโอ้อนุโมทนาครับ
พระอาจารย์อ่านเป็นติ๋ม
แล้วก็โรงทานซาลาเปาสามร้อยห้าสิบลูกคุณดารุณีอุ่นเจริญ
ไม่เป็นไรนะคะ ฮ่าฮ่า
คุณ
เตรียมพร้อม
ณัฐหทัย วัชระวงศ์วัน คุณณัฐนานีใช่ไหมคุณณัฐนา แล้วก็คุณวราทิพย์คุณประกายทิพย์
ตอนนี้จะแจกพร้อมกันหลายจุดนะคะหลายจุด
ชาวบ้าน เสนานิเวศโครงการสอง วันนี้นำซาลาเปาสามร้อย ห้าสิบลูก มาไว้แจกให้คณะจิตอาสา ที่มาทำความสะอาดในโครงการเรารับพระปางในวันนี้แล้วก็เค้กหน้านิ่ม หน้านิ่มสองร้อยชิ้น จากกลุ่มคุณสาและเพื่อนเพื่อน วันนี้หลายคนหลายท่านแล้วก็สายบุญสายบันเทิงและคณะเพื่อนเปิดโรงทานกุยช่ายห้าร้อยชิ้น
งาน
แล้วก็บริษัทอีโตเอ็น
อ่า ทำการความ
อีโตเอ็นนะ
ทำความสะอาด
บริษัทอีโตเอ็น
พระปรางนะคะ
นำ
อ่า
น้ำดื่มเย็นๆดื่มแล้วชื่นใจ
ใช่ค่ะ กุยช่ายนะคะ
ดื่มแล้วมีกำลังกายแบกไม้กวาดไปกวาดพื้นวัดต่อได้
ตอนนี้ก็ต้องแบบเติมพลังก่อนทำงานนะคะ
ด้วยน้ำดื่มชุดชาเขียวอีโตเอ็น นี่ไม่มีไม่มีน้ำตาลด้วยนะเพราะว่าอาตมาภาพทานทุกเดือนเลย
คนเยอะมากตอนแรกตอนช่วง ยังไม่ถึงห้าโมงอ่ะคนบางเบา
น้ำตาลไม่ขึ้น
พอห้าโมงปุ๊บมารู้มาจากไหนมดงานมาเยอะมากโอ้โห
โยมสามารถทานได้ของบริษัทอีโตเอ็น
น่าดีใจมากเลย
แล้วก็มีโรงทาน ของใครอีกที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อ โยมเขียนมาให้อาตมาภาพเลยเดี๋ยวจะประกาศอนุโมทนา
เป็นการทำความสะอาดพระปรางเดือนละครั้งนะคะ หนึ่งเดือนมีหนึ่งครั้งถ้าใครไม่ทำ
ตอนนี้ ททบห้าก็มาแล้วที่โทรหาวันนี้จะมาเก็บภาพบรรยากาศ
ไม่สามารถ จับไม้กวาดหรือทำได้เราก็ทำบุญใส่ต้นบุญได้
ในโครงการเรารักพระปาง ตอนนี้กำลังให้คณะจิตอาสา คณะจิตอาสาทานอาหารก่อน
กุ้ยช่ายกุ้ยช่ายเส้นนี้กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เข้าคิวทานอาหารก่อนโยมตั้งแถวให้สวยนะเดี๋ยว
ตั้งแถวให้สวย
ช่างภาพนักข่าวเขาจับภาพนะโยมนะยิ้มหน่อยนะ
ตั้งแถวให้สวยยังไงตั้งแถวให้สวย
นี่ตอนนี้มาจากททบห้าวันนี้
มันเต็มแล้วอ่ะ
ใครที่มาทำความสะอาดในโครงการเรารักพระปางแล้วก็ขออนุโมทนาไปยังโยมแนนด้วย ที่มอบไม้กวาดให้กับวัดอรุณสามร้อยห้าสิบด้าม
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ต้อมอ่านติ๋มอินดี้ไม่ฮะ
สามร้อยห้าสิบด้ามจะเอามาเพิ่มอีกในเดือนหน้าอีกสักห้าร้อยด้ามก็ได้นะโยมแนนมาเพิ่มอีกได้ไม้กวาดรับเรื่อยๆเพราะเราก็จะเคลียร์ไม้กวาดที่มันหักเพราะว่าการใช้งานเนี่ย
มุกมุกมุก มุก โอ้โหวันนี้มีทีวีช่องใหญ่มาด้วย
เราใช้งานมาประมาณเกือบสองปีกว่าแล้ว
ช่องอะไรคะ ช่องเก้า
อันไหนที่เสียหายเราก็จะเก็บเลย
คะ
เก็บแล้วก็นำไม้กวาดใหม่ที่โยมร่วมทำบุญกับทางวัดอรุณราชวรารมานี่มามอบให้โยมได้ใช้กันต่อ
ไปหาติ๋มมาติ๋มอินดี้เหรอ
แล้วก็ขออนุโมทนาไปยังหน่วยดับเพลิงพหลโยธินหน่วยดับเพลิงวัดพระพิเรน แล้วก็ สำนักงานเขตบางกอกใหญ่ที่นำ คณะทำความสะอาดมาช่วยในวันนี้ เดี๋ยวเดินสายไว้เลยนะหน่วยดับเพลิงของเรา เดินสายยางสายน้ำไว้ให้เรียบร้อยเลยวันนี้ เดี๋ยวรอสักพักให้คณะ
เดินไปทางนู้นนะคะ
มาแล้ว
อ่าปิดทางนะคะปิดทาง
ฮะ อ้าวรถน้ำมาแล้วขอทางหน่อยจะโยมอ้าวขอทางหน่อย
เราเลี้ยวชิดไหมรถน้ำมา
ขอทางหน่อยเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปหมู่ร่วมกัน
เราชิดไหม เราชิดไปทางไหน
อ้าหลีกทางให้รถดับเพลิงหน่อยหลีกทางหน่อยเอาสาธุหน่อยสาธุโยมหันหลังนิดนึงโยมหันหลังเอาสาธุให้เขาหน่อยโอ้
รถดับเพลิงมา
ถ้าเขาไม่มานี่วันนี้ไม่มีน้ำนะเนี่ย เออไม่มีน้ำเราไม่ได้ล้างพื้นเลยนะ โครงการต้องวิ่งเลยนะนี่เขาก็ต้องมาต่อน้ำให้ตลอด
ไปไม่ได้อะ
แล้วต้องชื่นชมเลยนะ
เดี๋ยวขอทางไปทางนี้ได้
ต้องชื่นชมเลยก็คือ
นะคะนักท่องเที่ยวเดิน
เขามาช่วย ไม่เคย
นักท่องเที่ยวจะเดิน
ไม่เคยเรียกค่าตอบแทนเลยหน่วยดับเพลิงเนี่ย อ่ามาช่วยตลอดว่าไงโยมเนี่ย
รถดับเพลิงรถสูบน้ำนะคะ
อาลงทานเราเข้าแถวให้เรียบร้อยนะไม่ต้องแย่งกันนะเพื่อความงดงามวันนี้วันนี้มี
นักท่องเที่ยวก็งง นักท่องเที่ยวก็งงนะคะงง นักท่องเที่ยวก็งงเพราะว่าเอ๊ะคนไม่เคยมาก็จะงงเกิดอะไรขึ้น
มีการมาเก็บภาพบรรยากาศจากช่องห้าด้วยนะวันนี้มีช่องห้ามาด้วย
เอาช่องห้าหรือช่องเก้าเรามองเป็นเลขเก้า
น้ำเปล่าของคุณจิดานันท์สุขเสรี
แสดงว่าตามองไม่ดี ช่องห้า
โยมพี่ฝน มามอบให้กับโครงการเรารักพระปรางยี่สิบแพ็ค นี่ก็โยมฝนก็ ทำบุญทุกรอบอยู่แล้วแล้วก็ท่านพระครู อรุณวชิรานุกูลหรือว่าหลวงพ่ออินทา ก็มอบ
อยาก
ยาคู
อยากกินน้ำ
หนึ่งพันขวดท่านพระครูอรุณวชิรานุกูลอันนี้ของคุณโยมชื่ออะไร
แต่คิวยาวมาก น้ำแดงๆ
คุณดารุณี ดารณีกับ
อุ๊ยไปเอาข้าวเหนียวนี่ไปเอาข้าวเหนียวสิ
ลีลาวิวัฒน์คุณดารุณีลีลาวิวัฒน์
ให้
มอบยาดมดมแล้วชื่นใจ เนี่ยใครจะเป็นลมนี่มาเลยยาดมอย่างนี้อาตมาภาพดมก่อน เดี๋ยวจะแจกยาดมเอานางฟ้าสายบุญ นักเลงสายบุญมาเร็วมานี่สายบุญสายบันเทิงเอาแจกเลยแจกยาดมแจกยาดมมีหน่วยปฐมพยาบาลด้วยวันนี้อ่ะแจกยาดม อ่าดมเลย ช่วยกันแจกช่วยกันแจก เออหอมดีโยมชื่นใจเลย มีแรงเลยโยมมีแรงเลยวันนี้ ถือไม้กวาดนะไม้กวาดมีไม้กวาดไม้กวาดเยอะเลยวันนี้
ต่อต่อกุ้ยช่ายเนี่ย